สวัสดีครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอรถสวยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็เพิ่งหลุดจองมานะครับ แล้วก็น่าจะเป็นรุ่นที่ลูกค้าหลายท่านนะครับ สอบถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ใครที่สนใจคันนี้ก็รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาเลยนะครับสำหรับคันนี้มีเพียงคันเดียวเท่านั้นนะครับ Toyota Altis โฉมหน้าแบนนะครับ เครื่องยนต์เบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับ เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Altis หนึ่งจุดแปด ตัว G นะครับปี สองพันสิบสาม นะครับทางเพชรยนต์เนี่ยขายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับสภาพเดิมๆโครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะครับรับประกันว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับเป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงไม่เคยจดทะเบียนป้ายเหลืองนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับสวยมากนะครับคันนี้ก็ทำการปรับสภาพแล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมขายนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับว่ารายละเอียดตัวรถคันนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับโฉมนี้นะครับเป็นโฉมหน้าแบนนะครับกระจังหน้าเป็นสีเทาดำนะครับสีเทาดำเงานะครับดีไซน์สวยงามมีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะครับชุดโคมไฟหน้าเดิมแท้จากโรงงานแบบ multi-reflector นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวตกแต่งอยู่ที่ภายใน นะครับคันนี้เป็นตัว G ตัวท็อปก็มีในส่วนของไฟตัดหมอกให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยโครงสร้างเดิมแท้ทั้งคันรับประกันไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะฮะส่วนล้อนะครับเป็นล้ออัลลอยนะครับล้อแม็กอัลลอยเดิมแท้จากโรงงานขอบ สิบหก นะครับเป็นแม็กห้ารูนะครับยางเนี่ยได้เป็นยาง Bridgestone นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับสัปดาห์ที่ สิบห้า นะครับยางก็ประมาณปีเดียวเท่านั้นเองนะครับรหัสยาง สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับสำหรับคันนี้ดอกยางพร้อมใช้งานเหลือๆเลย นะครับส่วนซุ้มล้อชุดโครงสร้างเดิมนะครับรอยเชื่อมรอยซีลต่างๆนะครับตัวน็อตเดิมแท้ทั้งหมดเบ้าโช้คนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับรับประกันโครงสร้างเช่นเคยนะครับคันนี้ไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับตัวรถเนี่ยเราได้ทำการปรับสภาพให้เป็นที่เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีนะครับเรื่องของเบาะต่างๆช่วงล่างนะครับเครื่องยนต์นะครับเราดูแลให้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับกระจกนะครับเป็นกระจกได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวให้เป็นที่เรียบร้อยเป็นกระจกแบบปรับพับไฟฟ้าแล้วด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับมือเปิดได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับคันนี้สวยมากนะครับเสา เอ บี ซี เดิมแท้ทั้งหมดนะครับติดฟิล์มให้แล้วนะครับความหนาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโครงสร้างเดิมนะครับใครที่สนใจคันนี้นะครับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด ตัว G นะครับปี สองพันสิบสาม นะครับราคา สามแแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามผมไอเพชรยนต์ได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ รุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างหายากมากๆนะครับ ใครที่พลาดแล้วนะครับ ก็อาจจะต้องรอกันอีก หนึ่งถึงสอง เดือนเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็หลุดจองมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใครที่กำลังหารุ่นนี้โฉมนี้อยู่นะครับ รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ กุญแจนะครับจะเป็นรีโมทดอกไขนะครับ เป็นรีโมทดอกไขก็คันนี้มีกุญแจสำรองให้อีกหนึ่งชุดนะครับ ด้านสั่งอ่ะด้านหลังตัวรถนะครับ ก็เดิมแท้จากโรงงานฝากระโปรงท้ายเดิมนะครับ ตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมสวยงามนะครับ โลโก้ หนึ่งจุดแปด ต่างๆอยู่ครบชัดเจน ชุดโคมไฟเดิมแท้จากโรงงานนะครับ มีไฟเลี้ยวไฟถอยตกแต่งอยู่ที่ด้านในนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นในส่วนของไฟทับทิมให้เป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามนะครับ แล้วก็ไล่ฝ้าให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างภายในตัวรถกันนะครับ ลืมเปิด <laughs> ลืมปลดล็อกอ่ะมาดูด้านในกันนะครับ ด้านในนะครับ ก็ภายในห้องเก็บของเนี่ยเดิมแท้ค่อนข้างกว้างอยู่แล้วนะครับ ไม่เคยติดแก๊สแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีเล่มตรวจสอบได้หน้าแรกหน้า สิบหก หน้า สิบแปด นะครับ ใครอยากดูก็แอดไลน์ผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้ดูนะครับ ภายในค่อนข้างสวยโครงสร้างเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกัน ชุดเครื่องมือนะครับ แม่แรงหรือว่ายางอะไหล่เนี่ยมีให้ครบถ้วนนะครับ ยางอะไหล่เป็นล้อกระทะนะฮะ ในส่วนของรอยเชื่อมรอยซีลทางมะพร้าวนะครับ จุดเม็ดอาร์ตเดิมแท้ทั้งหมดนะครับ โครงสร้างเดิมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รับประกันในเรื่องของโครงสร้างนะครับ ว่าไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอน รถไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยจดทะเบียนป้ายเหลืองนะครับ เล่มตรวจสอบนะครับ สวยๆสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ โครงสร้างสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ ใครที่สนใจคันนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาด่วนเลยครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ เบอร์นี้ของผมเนี่ยสามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับ ฝากระโปรงท้ายเดิมนะครับ ไม่มีร่องรอยของการแกะของตัวน็อตถูกถอดถูกไขนะครับ สภาพเดิมๆ สวยๆ สีเดิมๆ นะครับ โครงสร้างเนียนๆ แบบนี้เลยนะครับ รถสวยมาก บอดี้สวยมากนะครับ คันนี้นะครับ รับรองมาว่าไม่ผิดหวังนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังเลยนะครับอ่ะมาดูกันต่อเลยนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ คันนี้ปรับสภาพเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สีเงาวับเลยนะฮะ สวยมากพร้อมใช้งานนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันต่อเลยนะครับ ชึบชึบ อ่ะภายในเนี่ยเป็นโทนสีดำนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องเลยแล้วกันเนาะ โอเค สวยมากนะคะ สวยมากนะครับ ภายในเนี่ยเป็นโทนสีดำล้วนเลยนะครับ แผงประตูก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับ ที่พักแขนนะครับ แผงประตูเป็นหนังสีดำนะครับ กระจกปรับขึ้นลงออโต้ มีระบบเซ็นทรัลล็อกเรียบร้อยนะครับ มือเปิดต่างๆนะครับ สภาพสวยนะครับ การใช้งานดูแล้วค่อนข้างน้อยนะฮะ มีลำโพงหนึ่งตัวนะครับ ถัดเข้ามานะครับ มีในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ กระจกปรับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยหนังเดิมแท้จากโรงงานนะครับ สภาพพวงมาลัยเนี่ยก็ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะครับ รอยเสื่อมสภาพถือว่าน้อยมากนะครับ คันนี้มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้เป็นที่เรียบร้อย พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ สามารถปรับเสียงลดเสียงเลือกโหมดได้จากตัวพวงมาลัยเช่นเดิมนะครับ ส่วนชุดเรือนไมล์นะครับ เดิมแท้จากโรงงานนะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกร้อยเก้าสิบสาม โลนะครับ ถือว่าวิ่งน้อยมากๆเลยนะสำหรับคันนี้นะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับ จะเป็นโทนสีดำล้วนนะครับ เครื่องเล่นวิทยุซีดีแท้นะครับ จากโรงงานเช่นกัน นะครับ วิทยุซีดีแท้จากโรงงานนะครับ สามารถเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะฮะ คันนี้ Air Auto เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดหัวเกียร์เป็นหนังนะครับ คันนี้สวยมากที่พักแขนเป็นหนังสีดำนะครับ เบรกมือนะฮะ ส่วนเบาะนะครับได้เป็นเบาะหนังสีดำเดิมแท้จากโรงงานนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ โครงสร้างเดิม คุณภาพของตัวเบาะเนี่ยคันนี้เนี่ยสภาพอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีร่องรอยการใช้งานมาบ้างเล็กน้อยนะครับ รอยยับเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากเป็นเบาะหนังเนี่ยร่องรอยของการยับเท่านี้เนี่ยถือว่าโอเคมากเลยนะ รถสวยมากนะครับ ภายในค่อนข้างกว้างนั่งสบายนะครับ สวยมากนะครับ ด้านหลังเช่นเดียวกัน นะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เดิมแท้จากโรงงานนะครับ มีที่พักแขนนะครับ ที่วางแก้วครบถ้วนชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยสามารถพับได้นะครับ สามารถพับได้เดี๋ยวผมพับให้ดู ดึงขึ้นนะครับ ชึบ อ่ะ กล้องสั่นหน่อยขออภัยนะครับ ก็เบาะหลังเนี่ยสามารถพับแบบนี้ได้เลยทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เพิ่มพื้นที่การใช้งานได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ในส่วนของ หนึ่งจุดแปด ตัว G นะครับ ด้านหลังเนี่ยมีในส่วนของช่องเก็บของให้ทั้งสองช่องนะครับ ภายในกว้างนะครับ เบาะหนังเดิมนะครับ สภาพสวยๆไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะครับ ส่วนหลังคานะครับ เดิมแท้จากโรงงานนะครับ เป็นออกแบบสีเบจนะฮะ ก็ไม่มีร่องรอยของการขีดเขียนหรือว่ารอยเจิมนะครับ สำหรับคันนี้ไฟสองแผนที่ต่างๆ ครบถ้วนชัดเจนใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะครับ ใครที่สนใจคันนี้นะครับ สอบถามผมได้เลยนะครับ ไอเพชรยนต์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ หรือใครนะฮะอยากเข้ามาชมรถตัวจริงเลยนะครับ คันนี้ตั้งอยู่สำนักงานใหญ่นะครับ กรุงเทพมีนบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ บริษัทเพชรยนต์จำกัดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเครื่องยนต์กันเลย มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ สี่สูบเดิมแท้จากโรงงานนะครับขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับรู้สึกว่าแรงม้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าเลยทีเดียวนะครับค่อนข้างแรงเลยนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าแซงเป็นแซงเลยนะครับคันนี้ก็เครื่องยนต์เนี่ยนิ่งนะครับนิ่งมากเลยแบบนี้เลยนะครับผมสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์เรียบร้อยนะเดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับ เป็นไงบ้างครับเครื่องนิ่งนะทำงานปกติรอยแต้มสีเดิมแท้จากโรงงานต่างๆอยู่ครบนะครับตัวเครื่องเนี่ยเดิมแท้น็อตไม่ขยับเลยนะฮะในส่วนของห้องเครื่องก็สะอาดนะครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับแบตเตอรี่พร้อมใช้งานสตาร์ททีเดียวติดนะครับห้องเครื่องเนี่ยทำการปรับสภาพเป็นที่เรียบร้อยนะครับค่อนข้างสะอาดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ ตัวน็อตเบ้าโช้คต่างๆนะครับเดิมแท้จุดเม็ดอาร์คชัดเจนโครงสร้างน็อตคานด้านในเดิมนะครับจุดเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับแก้มซ้ายขวานะครับเดิมนะครับโครงสร้างเดิมแท้ทั้งหมดนะครับต้องบอกเลยว่าบอดี้ตัวรถคันนี้เนี่ยสวยมากนะครับบอดี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในเรื่องของคานหน้าแก้มซ้ายขวานะครับฝากระโปรงท้ายนะครับเดิมแท้นะครับฝากระโปรงหน้าเดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับคันนี้เป็นมีในส่วนของ ระบบ เอ บี เอส นะฮะให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับขออภัยนะฮะเช้าเช้านะครับก็ค่อนข้างจะ คำพูดจะตามไม่ทันนิดนึงนะฮะ <laughs> อ่ะโอเคฝากระโปรงเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับสติกเกอร์มอกต่างๆอยู่ครบชัดเจนนะครับแผงฉนวนกันความร้อนนะครับสีเดิมแท้จากโรงงานนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับคันนี้นะครับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด นะครับตัว G ปี สองพันสิบสาม นะครับราคา สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับรถคันนี้เพิ่งหลุดจองมาหมาดๆเลยนะครับใครที่สนใจก็โทรหาผมไอเพชรยนต์ได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับหรือใครอยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะครับกรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ผมไอเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ